สวัสดีครับ ผมมันพินกับ Channel feelthai ใน YouTube ครับ ก็ บางที มาเมืองนอกครับ ก็ให้รางวัลชีวิตกับบางมื้อนะฮะ นี่ก็เป็นพิซซ่านะครับ พิซซ่าเปปเปอโรนี่ ก็สั่งที่เวียดนามครับ ก็ราคาประมาณ120,000นะครับ ก็ประมาณ 170-180 บาท 190 นะฮะก็น่าทานมากครับ แล้วก็ อย่างหนึ่งก็คือพิซซ่าที่ตามร้านทั่วไปเนี่ย ที่เขาอบเองเนี่ย จะเป็นพิซซ่าแป้งบางเสมอนะครับ พิซซ่าแป้งหนาเนี่ย มีขอบไส้ชีสอะไรพวกนี้จะเป็นพวกแบบพิซซ่าสำเร็จรูปอเมริกันนะครับ พิซซ่าที่เป็นแฟรนไชส์ นะ ที่บ้านเราคุ้นชินนะครับ แต่ว่าพิซซ่าแป้งบางเนี่ยคือพิซซ่าขนาดแท้นะฮะ นี้หอมมากครับ แล้วก็ใส่ชีสมาเยอะเลยนะครับ อร่อยจน ผมว่าหลายอันอยากให้ลองทานก่อน อย่าเพิ่งไป โปะซอสมะเขือเทศนะครับ โปะซอสพริก โรยอะไรลงไปเต็มไปหมดนะครับ เพราะจริงๆแล้วเนี่ยหลายอันเนี่ยอร่อยได้โดยที่ ยังไม่ต้องใส่อะไรเลยนะครับ แล้วก็คอนเซปต์ของพิซซ่าเนี่ยจริงๆนะเนี่ย ก็ไม่อะไรมาก มีชีส มีซอสมะเขือเทศนิดหน่อย ทาลงไป แล้วก็มีเครื่องปรุงต่างๆโปะนะครับ ผมเคยเจอเพื่อนฝรั่งเขาบอกว่า มีอะไรก็โปะไปครับเขาทำพิซซ่าที่บ้านตัวเองเนี่ย มีผักอะไรเหลือ มีไออาหารเศษอาหารเหลือนะ อันนี้พูดจริงๆนะครับ ก็โปะลงไปนะครับนะฮะ โปะลงไปแล้วราดชีสนะครับ เป็นเหมือนกับ คือเขาพูดเหมือนกับแกงโฮะเลยนะครับ คือใส่อะไรลงไปนะฮะ ก็ดูแล้วก็ ก็ลักษณะคล้ายๆอย่างนั้นเหมือนกันนะ เป็นไปได้ ต้องทานร้อนๆครับ อร่อย อร่อยมากครับ พวกตามย่านท่องเที่ยวอะ ที่มีฝรั่งไม่ว่า เมืองไทยเมืองนอก นะ เวลาเราไปแบคแพคที่ไหนย่านแบคแพคเนี่ย พวกนี้จะมีอาหารพวกนี้ แล้วร้านพวกนี้ก็มักจะทำได้ดี เพราะว่า เขาเป็น คือฝรั่งเนี่ยยังไงก็เหมือนคนเราอ่ะ เราไปต่างประเทศเนี่ยบางทีเราบอกว่า คนญี่ปุ่นเขาก็คนเกาหลีเนี่ยกินแต่อาหารญี่ปุ่นอาหารเกาหลีก็ ใช่ครับ แต่ว่าเวลาเราไปเองเนี่ยเราจะรู้ว่าเราคิดถึงขนมจีนบ้านเรานะ เราคิดถึงแกงเลียงอย่างเงี้ย แกงไก่อาจจะพอหาทานได้ แกงเขียวหวานจะพอทานได้ แกงเลียงนี่หาทานได้ยาก หรืออะไรแบบเนี้ย เราคิดถึงของบ้านเรานะครับ อร่อย อร่อยจริงๆ ก็กินมื้อนี้ก็คงอิ่มไปทั้งวันเลยนะครับ ไม่ต้องทานอะไรอีกละ อากาศเย็นอย่างนี้นะครับ สุดยอดมาก ก็เป็นประสบการณ์การเดินทางนะครับ มาฝากกัน ก็เวลาไปเที่ยว อย่าลืมให้รางวัลกับชีวิตนะครับ เสียอย่างเดียวไม่มีคนมาแบ่งกินนะครับจริงถ้าอย่างเงี้ยกิน2คนหรือ3คนกำลังอร่อยเลยนะครับ พิซซ่าที่เวียดนามครับผม น่าทานมากครับ พบกันใหม่กับ Channel feelthai ใน YouTube ครับ อย่าลืมสมัคร สมาชิกกันนะครับ FEELTHAI ครับ สวัสดีครับ